เมาแล้วขับ ปัญหาของสังคม อุบัติเหตุบนท้องถนนเป็นปัญหาสร้างความสูญเสียต่อร่างกายและทรัพย์สิน ทั้งของผู้ขับรถเองและผู้อื่น สาเหตุที่สำคัญคือการเมาแล้วขับ ดังนั้นจึงต้องมีมาตรการป้องปรามไม่ให้เกิดกรณีเมาแล้วขับ โดยทั่วไปแล้วหากมีการตรวจพบว่าผู้ขับขี่มีปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเมาแล้วขับ ทราบไหมคะว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หมายถึงอะไร 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หมายถึง ในเลือด 100 ml จะมีปริมาณแอลกอฮอล์อยู่ 50 มิลลิกรัมนั่นเองค่ะ เรามาลองคิดกันเล่นๆว่า คนที่ถูกระบุว่าเมาแล้วขับ เขาดื่มแอลกอฮอล์ไปมากแค่ไหน โดยทั่วไปแล้วร่างกายของคนปกติจะมีปริมาณเลือด 75 ซีซีต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วจะมีประมาณ 5-6 ลิตร ปริมาณเลือดเฉลี่ย 5 ลิตร ก็คือ 5,000 ml คนที่ถูกระบุว่าเมาแล้วขับ แปลว่ามีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายถึงในเลือด 100 ml จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 50 มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นในเลือดทั้งหมดของร่างกายประมาณ 5,000 ml ก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 5,000 คูณ 50 หารด้วย 100 เท่ากับ 2,500 มิลลิกรัม แปลว่าคนคนนั้นดื่มแอลกอฮอล์มากกว่า 2,500 มิลลิกรัม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ละชนิดแต่ละประเภท จะมีฉลากข้างขวด ซึ่งจะระบุปริมาณแอลกอฮอล์ไว้เป็นเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์นี้หมายถึงอะไร ยกตัวอย่างเช่นเบียร์ 5% ขนาดบรรจุ 330 ml 5% หมายถึงความเข้มข้นในหน่วย weight by volume ซึ่งก็คือในเบียร์ 100 ml จะมีแอลกอฮอล์อยู่ 5 กรัม 5 กรัมเท่ากับ 5,000 มิลลิกรัม การดื่มเบียร์เพียงแค่ 1/3 ของขวดก็มีโอกาสถูกตรวจพบปริมาณแอลกอฮอล์มากกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ คนที่ดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่เท่าๆกัน จะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดที่แตกต่างกันนะคะ ขึ้นกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล เช่น ความสามารถในการดูดซึมแอลกอฮอล์เข้าสู่เส้นเลือด ความสามารถในการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกาย โดยทางปัสสาวะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีการกำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างกายโดยทางลมหายใจได้ด้วย โดยเมื่อเราดื่มแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์จะเข้าไปสู่ที่กระเพาะอาหาร และจะเกิดการซึมผ่านไปยังกระแสเลือดทันทีนะคะ และบางส่วนจะถูกส่งไปยังตับเพื่อกำจัด บางส่วนจะออกไปพร้อมกับน้ำโดยทางปัสสาวะ และเมื่อแอลกอฮอล์ที่อยู่ในกระแสเลือดนั้นผ่านไปยังปอด จะเกิดการดูดซึมผ่านผนังปอดบริเวณถุงลม และออกไปพร้อมกับลมหายใจ โดยกระบวนการนี้เองจะทำให้มีสมดุลความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด กับแอลกอฮอล์ในลมหายใจ ซึ่งจะมีค่าประมาณ 2,000 ต่อ 1 เมื่อเปรียบเทียบสมดุลความเข้มข้นที่เกิดขึ้น ในกระแสเลือดจะมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เป็น 2,000 เท่าของความเข้มข้นที่ถุงลม ซึ่งก็คือลมหายใจที่เราหายใจออกนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าในลมหายใจมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์เท่ากับ 0.025 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าความเข้มข้นในเลือดจะเท่ากับ 0.025 คูณ 2,000 เท่ากับ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ จากสมดุลความเข้มข้นนี้เองทำให้เกิดนวัตกรรมเครื่องมือที่ใช้ในการวัดระดับแอลกอฮอล์ในเลือด โดยการเป่าลมหายใจ เพื่อประโยชน์ในการป้องปรามผู้ขับขี่รถ หรือเพื่อควบคุมความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงจากการทำงาน หลักการทำงานของอุปกรณ์ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์โดยการเป่าลมหายใจ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กสามารถพกพาได้ จะมีหลักการทำงานอยู่ 2 แบบนะคะ ก็คือการเปลี่ยนสีของสารเคมี และการวัดกระแสไฟฟ้าโดยการใช้เซลล์ไฟฟ้าเคมี แบบที่ 1 ใช้หลักการเปลี่ยนสีของสารเคมี เป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็ก ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ มีหลายความเข้มข้นให้เลือกใช้ ในรูปจะเห็นว่ามีหน่วยความเข้มข้นเป็นเปอร์เซ็นต์ หมายถึงความเข้มข้นในหน่วย weight by volume ซึ่งก็คือปริมาณแอลกอฮอล์เป็นกรัมใน 100 ml นะคะ ขึ้นกับว่าเราต้องการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปริมาณเท่าไหร่ 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ ซึ่งเราต้องแปลงหน่วยกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ 0.2% ก็คือ 20 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ 0.05% ก็คือ 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ เช่น ถ้าเราเพิ่งดื่มเบียร์เข้าไป และต้องการตรวจสอบว่าเรามีความปลอดภัยในการขับขี่รถหรือไม่นะคะ มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดน้อยกว่า 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์หรือไม่ เราก็ใช้อุปกรณ์ชิ้นที่มีความเข้มข้น 0.05% มาใช้ในการเป่าเพื่อตรวจสอบ ในอุปกรณ์ชิ้นนี้จะมีการบรรจุโพแทสเซียมไดโครเมตและกรดซัลฟูริกเคลือบบนซิลิก้าเจลนะคะ โดยที่โครเมียมซึ่งเป็นโลหะ transition จะเปลี่ยนสีเมื่อมีเลขออกซิเดชันเปลี่ยน เริ่มต้นก่อนเป่า โครเมียมบวก 6 ที่มาจากโพแทสเซียมไดโครเมตจะมีสีส้มแดง และเมื่อมีการเป่าและมีปริมาณแอลกอฮอล์เกิน 50 มิลลิกรัม โครเมียมบวก 6 จะถูก reduce เป็นโครเมียมบวก 3 ซึ่งมีสีเขียว แสดงว่าคนคนนั้นมีความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือดเกิน 50 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ จากการที่โครเมียมถูก reduce นั้น เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอทานอล เอทานอลก็คือแอลกอฮอล์ที่พบอยู่ในเหล้าหรือเบียร์ที่เราดื่มเข้าไป เอทานอลจะถูกออกซิไดซ์โดยโพแทสเซียมไดโครเมตเกิดเป็นแอลดีไฮด์นะคะ ก็คือเอทานอล แต่แอลดีไฮด์ตัวนี้จะไม่หยุดอยู่แค่แอลดีไฮด์แต่จะเกิดปฏิกิริยากับน้ำนะคะ ซึ่งน้ำมาจากกรดซัลฟูริกนั่นเอง กรดซัลฟูริกยังไงก็ต้องละลายอยู่ในน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีน้ำปฏิกิริยากับแอลดีไฮด์ก็จะเกิดต่อ เกิดเป็นไฮเดรต และจากไฮเดรตก็จะเปลี่ยนไปเป็นกรดอะซิติกค่ะ ต่อไปเราจะพูดในแง่ของการให้และรับอิเล็กตรอนที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชันและรีดักชัน เอทานอลซึ่งเกิดจากเอทานอลจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ 2 อิเล็กตรอนนะคะ โครเมตไอออนจะเกิดปฏิกิริยารีดักชันโดยการรับ 6 อิเล็กตรอน เกิดเป็นโครเมียมบวก 3 ซึ่งจะมีสีเขียว ปฏิกิริยาโดยรวมนะคะ เมื่อเรารวมปฏิกิริยาโดยการดุลสมการด้วยนะคะ สมการที่ 1 เราจะคูณ 3 แล้วก็เมื่อเรารวมปฏิกิริยาเราจะได้ดังรูปนะคะ ซึ่งจะได้ว่าโครเมียมบวก 6 จะเปลี่ยนเป็นโครเมียมบวก 3 ซึ่งจะทำให้พบว่าเปลี่ยนจากสีแดงส้มเปลี่ยนเป็นสีเขียว เครื่องตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์อีกแบบที่จะกล่าวถึงก็คือ แบบที่อาศัยหลักการของเซลล์ไฟฟ้าเคมี ซึ่งให้ผลการตรวจวัดที่มีความถูกต้องแม่นยำสูง แต่เครื่องมือลักษณะนี้จะต้องมีการสอบเทียบเครื่อง และปรับให้ได้มาตรฐานทุกๆ 6 เดือน ในเครื่องจะมีสูบไฟฟ้าที่เป็นตัวเก็บตัวอย่างลมหายใจ 1 cc หรือเท่ากับ 1 ml นั่นเอง เมื่อเครื่องตรวจวัดปริมาณกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยารีดอกซ์ของเอทานอลกับก๊าซออกซิเจน เครื่องก็จะประมวลผลและคำนวณออกมาเป็นความเข้มข้นในหน่วยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตัวเลขที่ปรากฏบนหน้าจอของเครื่อง จะเป็นตัวเลขความเข้มข้นของแอลกอฮอล์ในเลือด ซึ่งจะมีความเข้มข้นมากกว่าความเข้มข้นในลมหายใจประมาณ 2,000 เท่า ตามที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นของคลิปแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาดูปฏิกิริยารีดอกซ์ที่เกิดขึ้นภายในเซลล์ไฟฟ้าที่อยู่ภายในเครื่องนะคะ เอทานอลจะทำปฏิกิริยาที่ขั้วแอโนดเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันให้ 4 อิเล็กตรอน ออกซิเจนจะเกิดปฏิกิริยารีดักชันที่ขั้วแคโทดรับ 4 อิเล็กตรอน ปฏิกิริยาโดยรวมก็คือเอทานอลทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้กรดแอซิติกและน้ำค่ะ ทั้งหมดในคลิปวิดีโอชุดนี้เป็นการกล่าวถึงประโยชน์ของการประยุกต์ใช้ปฏิกิริยาออกซิเดชันของเอทานอลซึ่งเป็น primary แอลกอฮอล์และสิ่งที่สำคัญคือการรับผิดชอบต่อสังคม หากคิดจะดื่มอย่าขับรถ เมาไม่ขับค่ะ